โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม Ark Survival Evolved เช่นเคยครับผม กับมนุษย์เกงในนะครับสุดเท่ <laughs> วันนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราจะไปจับโกเลมกันแล้วนะครับผมก็เตรียมการมานานพอสมควรเลยเพื่อจะจับมันเพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์แบบเยอะมาก เดี๋ยวนี้เราจะผลิตรถถังฝั่งทนนะครับ ก็คือเจ้าพาราเซอร์ตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเอาที่ขี่ไปใส่ก่อน ตอนนี้ cannon นะครับผมเตรียมมา2กระบอกแล้วก็ลูกกระสุนทั้งหมด20 นัด ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะยังไงนะไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ โอเค เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดมาเดี๋ยวลูกกระสุน cannon นี่น่าจะเพิ่มได้อีก เมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะรอนาน จัดมาสำรองนะครับ เพิ่มเติมไปอีก20 ลูก เดี๋ยวเราไปเอาพาราเซอร์มาทำการปรับแต่งก่อน ผมว่าจะลองใช้พวกแบบ foundation ไม้โอโซนะครับ คู่กันดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เอาละตอนนี้เราใส่ที่ขี่แพลตฟอร์มเข้าไปก่อน โอเค ก็สำหรับในเซิร์ฟผมเนี่ยจะมีการปรับแต่งให้สามารถติดตั้ง turret นะครับบนสัตว์ได้ เอาละเดี๋ยวก่อนไปนะครับเติมเลือดก่อน เลือดนี่ต้องเป็นแท้งครับ เพราะฉะนั้นหลายหมื่นหน่อย ส่วน stamina ก็ต้องเยอะจะได้พลิ้ว แล้วก็ speed ผมว่าไม่ต้องหรอกมั้งโอเคประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวการจะรีเลือดอาจจะต้องรอนิดนึงครับ เฮ้ยสังเกตดูเหมือนมีการอัปเดตด้วยว่ะ มันจะมีแผ่นหนังตรงนั้นมาหุ้มด้วย เมื่อก่อนผมไม่เห็นแผ่นหนังตรงนี้ดีกว่า ไม่แน่ใจนะใครเล่นมาก่อน ลองคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าเมื่อก่อนมันมีแผ่นหนังตรงนี้หรือเปล่า เอาละเตรียม foundation กันเลยนะครับ foundation ใช้ของโอโซทั้งหมด ของหายหมดเลย หรือ engram หลุด เอ้า engram หลุดอีกแล้วเหรอเนี่ย มันใช่เหรอวะทุกคน engram มันบ้าๆบอๆอยู่เราเตรียม foundation ไปก่อน foundation จริงๆมันมีพวกหินด้วยไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวดูก่อนดิ อ๋อ หินนี่จะเป็นฟลอร์ โอเคงั้นเราก็ต้องใช้เป็นไม้แทน ซึ่งตอนนี้ได้แค่2ว่ะ โอ้โห ไม้ผมหมด เดี๋ยวแป๊บ ก่อนไปเรายังไปไม่ได้ครับ เราต้องไปตัดไม้ก่อน เอาข้างบนนี้ก็ได้ มีไอตัวไทราโคริโออีกปะเนี่ย โคตรโหด ตัวบ้าอะไร damage โคตรแรง นะ ตัดไม้มา อันนี้น่าจะของฟันก้อนวูด ฟันก้อนวูดใช้ในนั้นได้ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูให้ดีเลยนะเนี่ยทุกคน อันนี้มีอะไรบ้าง เราขอเช็คแป๊บ เฮ้ย มีตู้ มีครก ใช้ได้อยู่ เอามาหมดเลยแล้วกันนะครับ ตัดมา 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 เดี๋ยวเราจะต้องมี บ้านบนป่าเรดวูดด้วย จะได้เป็นการแบบว่าเท่ๆหน่อย ผมกะจะสร้างตรงนู้นหลังนึง แล้วก็ทำเป็น zipline ครับ เพื่อให้เราสามารถขึ้นลงได้แบบง่ายดาย ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปก็รู้สึกจะมืดแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะวันนี้เราก็ไม่ได้รีบอะไรมากนะครับ โอเคกินอาหารก่อน เอาล่ะเรียบร้อยทีนี้เติมไม้ทั้งหมดเข้าไปในโต๊ะนะครับโอโซ ไม้เรามีเท่าไหร่มี 2,000 กว่าเอาล่ะเรียบร้อย fungoid wood ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ใช้นะครับ ทีนี้เตรียม foundation มา foundation จัดไปเลยเยอะๆประมาณสัก 8-9 น่าจะพอครับ เอาละโอเคระหว่างรอเดี๋ยวผม craft ผมด้วยก็คือเป็น spike น่าจะหลุดหรือเปล่า spike น่ายังไม่ได้เรียนรู้ engram นี่เป็น wooden spike ทำเป็นแบบฐานไว้ให้มันเข้ามาเว้ย เอามาสัก4อันนะสำหรับ spike ไม่รู้พอหรือเปล่า โอเคเราได้ foundation มา6 6ไม่พอ เอาสัก10นะประมาณนี้โอเคน่าจะได้แค่10พอดีแหละ อีก2อันครับทุกคน10อันนี่แหละพอดีเป๊ะ เรียบร้อยได้แล้วครบนะครับส่วน spike ก็ได้มาแล้ว เซตไว้ที่เลข2เลยมืดพอดีไม่เป็นไรมืดไม่ต้องกลัวนี่ดูแสงเหนือโอ้โห ทำไมวันนี้สวยจังวะเนี่ยโอ้โห สุดยอดไปเลยแม่ตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในอเวนเจอร์แล้วเนี่ย <laughs> สุดยอดตอนที่ธานอสนี่มาแบบ warp เข้ามานี่จะเป็นเอฟเฟกต์อลังการแบบนี้เลยนะ เอาละสร้างกันเลยไม่ต้องรอนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเตรียม foundation ด้านหลังก่อน มันอาจจะแบบ ล้ำๆไปนิดนึงไม่เป็นไร น่าจะวางได้แค่ประมาณ2อันหรือเปล่านะอันนี้ โอเค ผมเอามาเยอะเกินนะเนี่ยต่อได้ปะดูดิ เฮ้ยต่อได้อยู่นะเฮ้ย ต่อได้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวแค่นี้ก็แจ๋วแล้วเหลืออีก2อีก2นี่ด้านหน้านี้ ได้ดิพอแค่นี้พอที่เราลง cannon ครับ เดี๋ยวเราจะไปจับโกเลมที่เป็นลาวานะอยู่ทางที่นู้นเลยเท่กว่า นี่ป้อมปืนครับลงไป เฮ้ย snap point เอง ดีไม่ต้องเข้าไปเอาอยู่ ทีนี้ตัวหนามเรากันครับกันมันด้านข้างครับผมนะเป็นไง ใช้ได้ป่ะ แบบนี้แหละเอาแค่นี้พอเว้ยทีนี้ด้านข้างก็มันน่าจะตีเราไม่ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยส่วนกระสุนเนี่ย ก็เราจะใส่ได้ทีละ10อยู่แล้วอ่ะเติมไป เดี๋ยวเราก็ไปเอาเพิ่มมาด้วยนะครับชุดหนึ่ง เรียบร้อย อ่ะแค่นี้ก็เช้าแล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องใส่ชุดเกราะเหล็กไปด้วยนะจริงๆอ่ะ ยังไม่ได้เรียนรู้ engram ชุดเกราะเหล็กเลยว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่เกราะเหล็กไปด้วยแล้วกันนะครับ Flak Armor ดูดิ engram อยู่ที่ไหนตัว G หรือตัว K น่าจะตัว K เรียนรู้มาก่อน 5 ชุดเลย อันนี้คือเกราะที่ดีที่สุดที่เราทำได้ในตอนนี้แต่มันยังมีหน่วยสวัสดอยู่นะครับอันนั้นค่อยว่ากัน โอเคเอาแค่เหล็กก็พอละ FLAK อ่ะได้พอดี จัดมาเลยครบ5เซตนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปรีเลือดให้กับพาราเซอร์ก่อน เอาล่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับโอเคทุกคนได้เวลาเดินทางกันแล้วนะครับใส่เกาะเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ฟ้าสว่างสดใสไปกันเลย เราจะ warp ไปที่เกาะลาวานะครับ โอเคตรงนี้ เดินทางเฮ้ยลืมกระสุนว่ะ <laughs> ไปเอาก่อนแล้วลืมกระสุนไม่เป็นไรน่าจะพออยู่20ลูก เดี๋ยวโกเลมมันอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีคนต้อนรับอยู่ดีอะไรกันอะไรนะเอ้ยเอาเหรอเดี๋ยวกูจัดด้วย cannon แม่งเลยพวกมึงเนี่ยเอออย่ามาเก่ากับพี่นะเว้ยเฮ้ย เอ้ยกวนตีนกันจริงแต่ละตัวไม่เป็นไรเราไม่ได้เน้น damage ก้อนไหนโกเลมว่าน่าจะอยู่ข้างบนนู่นแหละอุ้ยนกตายยากมากเลยครับเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะเยอะอยู่แน่นอนนะตัวนี้ เรียบร้อยเลเวล140ผมว่าเราต้องใส่ costume ไปด้วยนะเนี่ย costume อ่ะจัดไปมันจะได้หมุนหน้าง่ายๆหน่อยหมุนได้ปะหมุนไม่ได้นะไงโกเลมมาแล้วอู้ วันนี้เราเจอไซคอปด้วยสรุปเลย costume ใช้ไม่ได้เอาไม่ต้องใช้ดีกว่าเดี๋ยวโกงเกินไป เอาละสำหรับไอ้เจ้าตัวพาราเซอร์เนี่ยเราจะต้อง วัดเหลี่ยมให้ได้ช่วงหัวของโกเลมพอดี นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้องลงไปล่อและจังหวะขึ้นมาก็คือยิงได้เลย ตอนนี้ระยะก็คือเหมือนน่าจะต่ำไปน่าจะไม่โดนหัวนะครับ ขึ้นหน่อย แบบนี้แล้วก็เลี้ยวขวาหน่อย นะอย่ายิงโดนกันเองก็พอปืนแตก เดี๋ยวอันนี้ต้องไปซ้ายเดี๋ยวกดผิด ประมาณนี้ นะครับทีนี้เราไป ล่อมันกัน นั่นไงก้อนหินมันจะเป็นเหลี่ยมๆ ตอนนี้ผมจะต้องจัดการกับ raptor นะครับให้หมด เหมือนจะมีไดโนนิคัสมาด้วย ผมเอา arrow ธรรมดามายิงล่อมันดีกว่าขี้เกียจเดินอย่างนี้ชัวร์กว่า ง่ายเฮ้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 ยมากูโดนไล่แล้วกูโดนไล่แล้วพระเจ้าจอร์จ ยิงหัวเอาดิ มาดิมาดิล่วงดิเฮ้ยไดโนนิคัสที่โหด เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแต่กูน่าจะไหวอยู่นะกูใส่ก่อนเล็งว่ะเอาดิมาดิวะมาตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรออุ้ย raptor มาโดนอุ้ย raptor ทีเดียวอยู่ ผมเลือดสาดเลยนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมยังไหวครับทุกคนตรงนู้นจัดก่อน โดนป่ะน่าจะไม่โดนป่ะเดี๋ยวยิงไปก่อนเอ้ยมาแล้วมาแล้วอู้มันเลี้ยวพอดีเลยไม่โดนเลยหัวเสร็จอุ้ยเวล90ปื้อได้อยู่ damage แรง เลือดตอนนี้เป็นไงบ้างวะทำไมมันปึกๆแต่ไม่ค่อยลงอ๋อลงนิดเดียว ไม่ได้ลงเหมือนกีก้าเว้ย ทีนี้อนุชยิงไป ให้ย้อยโดนครับโอ้ยเฮ้ยหมาโหดมาหมาโหดมา เอาไงเดี๋ยวตัวนี้ไม่เอาดีกว่าตัวนี้ขึ้นเลย เป้าหมายเราคือโกเลมอย่างเดียวครับ โกเลมมาแล้วครับตอนนี้ ติดต้นไม้อีกหรือไงวะเนี่ยเอ้ย เดินไปนู่นอีก ไอ้บ้ามาทางนี้ <laughs> รอกัน รอนานไหมเนี่ยติดต้นไม้ เดินโคตรช้าเลย เดี๋ยวก่อนเราต้องเอาชัวร์ จริงๆอ่ะกระบอกนี้แค่อิมขวาหน่อย ยกขึ้นหน่อยมันน่าจะโดนเฮ้ยมาใกล้จะถึงแล้วว่ะ ขวานิดนึง ได้ปะเนี่ยเฮ้ยปาแล้วยิง โดนป่ะลงอีกลงอีกลงอีก ไกลละไกลละยิงหัวหัว จัดหัวสองลูกเอาไปดีแลกกันเด้ แลกกันเด้เฮ้ยไกลเกินละหนีก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ต้องขี่ก่อนนะครับ มันไกลเกินแล้วมันจะทำให้เหลี่ยมไม่ได้ เดินหนีมันเดินหนีมันเดินหนีมันตามมา ตามมาทำไมมึงไวกว่ากูอีกวะเนี่ย เฮ้ยไวกว่าเราอีกเหรอ โอ้โหแป๊บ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 เอ้ยเหลี่ยมนี้ได้พอดีเอาดิ จัดดิ จัดดิ ไม่ได้ไม่ได้ต้องอิมดาวอิมดาว อิมดาวอีกหน่อย ต้องอิมดาวทั้งสองกระบอกก็แหละนะครับจัดอุ้ยแตก ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยปืนแตกสองกระบอกเลยทุกคนถ้าสลบมันขึ้นบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวส่งดูก่อน ถ้าสลบไม่เห็นว่ะมันเห็นแต่ foundation ผมว่ะ คือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ เราต้องใส่ costume หนี costume เอ้ยไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวโกงอะเพิ่ม speed ไปแทนแล้วกัน เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนี้พาราเซอร์เพิ่ม speed มีการ ขย้ำขาด้วยว่ะ foundation ยังทนไหวอยู่นะครับโอโซค่อนข้างที่จะอึดโดดลงก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสีย damage ไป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 เอ้ยไวขึ้นอีกเยอะเว้ย เดี๋ยวมาใหม่ได้ไม่เป็นไรแม่งหมาขึ้นมาบนนี้ <laughs> ขึ้นมาไงวะ เอ้ย พากลับไปกับกูด้วยดีไหมเนี่ยกู warp กลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับไปบ้านกลับไปบ้านโอ้ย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  ไปไป โอ้ยแม่งเอ้ยไอหมาไอหมาเสียบตายพอดี เรียบร้อยพาพาราเซอร์กลับมาก่อนไม่รู้ค่าสลบมันเหลือเท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าปืนพังแล้วมาเอาใหม่ ผลิตกระบอกใหม่ก่อน โอเคจัดไปอีก2กระบอก นะครับลูกกระสุนก็เอามาเพิ่ม น่าจะเพียงพออยู่ โอเคไม่ง่ายเว้ย ผิดแผนไปนิดนึง speed ไม่พอหนีไม่ทัน ไวเกินแต่จริงๆเดี๋ยวผมจะลงวิธีแล้วกระบอกกันพังเว้ย ลงไป2กระบอกก็เมื่อกี้สังเกตดู ไม่ได้ช่วยมากอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ยอมแพ้ในการจับมันนะทุกคน เอาละผมกลับมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยชิบหายแล้วทีเล็ก มาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเอ้ย ตามมา2ตัวเลย ทำไงดีวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยอัลฟาคาโน่ก็มากับเขาได้เหรออุ้ยโอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย damage ไม่ได้ด้วย ไม่ได้การแล้วตอนนี้อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน อุ้ยมันกระทืบไม่ได้ว่ะมันลอยแม่งสู้ดิสู้ดิอุ้ยแตกไปแล้วโอ้โหน้ำแตก เฮ้ยเคยได้ยินแต่น้ำแตกอันนี้น้ำแตก ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้วมันตุ๋ยลงทะเล อุ้ยแต่ทีเล็กกำลังจะตายเมื่อไหร่ สู้เขาสู้เขาสู้เขาตายดิตายดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวไปเติม damage ด้วยพวกมึงอ่ะไอ้นี้แบบ damage ไม่ได้เพิ่มมากนะครับแทบจะสู้ไม่ไหวดีว่ามีหนามป้องกันเอาไว้ได้ ไม่งั้นเรียบร้อยโอ้โห โคตรแรงว่ะตัวนี้สุดจริงว่ะ ตัวนี้น่าจะเลเวลสูงนะเนี่ยโอ้ อยู่ในน้ำมันยังโอ้โห ยังกัดผมอยู่ ไม่ไหวแล้วน้องๆพี่ต้องการกำลังใจขอยอดไลค์คนละ1ไลค์นะครับหนักหนาสาหัสเกินไปบ้าแค่เอานิ้วแตะหรือเอาเมาส์คลิกก็ได้นะครับผม ไปเราจะไปบวกตัวนั้นคาโน่ต่อ กูจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเมื่อกี้กะจะเอา cannon ยิงแม่งหนีไม่ทันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเตะได้2ที เติม damage ไป2ทีข้างหน้านู้นน่าจะเป็นโกเลม แต่ไม่รู้มันคือตัวเดิมหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเดิมน่าจะมีค่าสลบบ้างเพราะเมื่อกี้อัดหัวไปโดนอยู่ ค่าสลบอันนี้เอาไม่ขึ้นเลยเหรอ ตัวนี้เวล95น่าจะคนละตัวว่ะ ถ้าเป็นตัวเก่าต้องขึ้นไปหาใหม่ เดี๋ยวจะลองเดินเลยไปอีก ถ้าไม่เจอก็แสดงว่ามันรีค่าสลบได้ไวมากๆเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเคลียร์ต้นไม้ก่อนเกะกะ มาจับมาเลยต้นไม้นี้ได้ charcoal ดีอยู่ ไปผลิตนะครับรวมกับ spark powder เป็น gunpowder ได้ ไม่ต้องมาเก็บให้เสียเวลา นี่ไงกระสุนกูอยู่นี่ชัวร์ อ๋อมันไม่ได้ติดนี่หว่ามันลอยกลางอากาศ เฮ้ยดีเอาคืนได้แม่นึกว่าหาย เดี๋ยวแป๊บ มันต้องให้ได้เหลี่ยม เอามาโอ้โหผ่านแล้วทุกคนไปฉลุยกระสุนเยอะขนาดนี้ยังไงก็เอาอยู่ มีแววว่าไอ้ตัวนั้นจะใช่ว่ะ โอ้มันรีค่าสลบไวขนาดนั้นเลยวะเนี่ยเฮ้ยเหลือตัวนู้น ตัวนู้นบอกว่า ตัวนู้นค่าสลบ 7,400 ตัวนู้นจะง่ายกว่า เดี๋ยวต้องดูมีอีกตัวป่ะ เมื่อกี้มันโดดตามผมมาตรงนี้ แสดงว่าตัวที่เราจับน่าจะเป็นด้านนู้นมันรีค่าสลบเรียบร้อยแล้วโอ้ไม่เอาแล้ว รีค่าสลบง่ายเกิน อย่างนี้มันเอาตัวนี้ละกันค่าสลบน้อยดี โอเคน่าจะไม่เกิน 4-5 ดอกทีนี้ยิงปลุกครับยิงปลุก โดนบอกว่าเอามันติดเว้ยมันไม่ไปเอาใหม่ ยิงไปอีกลูกหนึ่ง ไม่โดนนะอีกทีแล้วกัน ไม่รู้ยังไงทำไมไม่โดน อาจจะติดปืนก็ได้เดี๋ยวลงไปยิงดีกว่า แม่งเอ้ยยิงยากเสียเวลาเอายิงใหม่ ได้บอกวะเฮ้ยเหลือนี่ของจริงวะเนี่ย มันก็ไม่ใช่นะกล้องมันก็เจออยู่เนี่ยเอ้ยทำไมยิงไม่ได้วะไม่ออกวะ เฮ้ยออกดิเฮ้ย ต้นไม้ขวางชัวร์ อุ้ยกว่าจะได้โธ่ ตั้งนานไอ้บ้า มาเลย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  รอบนี้ทันแน่นอน speed เราเพิ่มแล้วนะครับ โอเคมันเดินมาแล้วเดี๋ยวหมุนขวาหน่อย หมุนขวายกขึ้นยกขึ้น หมุนขวา หมุนขวาโอเคเฮ้ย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  มาทางนี้ดิ ซื่อบื้อจริงเอาเข้าไปอีกแล้ว พอยิงบนนี้คือยิงไม่ได้เดี๋ยวกระโดดยิงก่อน เอาละได้แล้วครับ ขึ้นหน่อยเหลี่ยมนี้แหละน่าจะโดน ปั๊มเข้าไปอู้ไม่ถึงว่ะเมื่อกี้ไม่ถึงครับแต่รอบนี้น่าจะถึงโอเคโดนแล้วใส่รัวเลยใส่รัวเลย อิมดาวอิมดาวใส่เข้าไปยิงสวนหินนะครับ เร็วเร็วใส่เข้าไป อีกทีนึงเร็วใส่เข้าไปไม่ไหวแล้วเพนก่อนเพนก่อนเกือบได้เมื่อกี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง น่าจะอีกประมาณ1ทีครับตอนนี้ เหลี่ยมได้วะเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมยังยกอยู่เลยว่ะ กูจะไปอิมดาวทันไปเนี่ย เอาละจังหวะที่มันปาหินนี่แหละเราน่าจะได้สอยมันอยู่ โอเคอิมดาวอิมดาวจัดปืน ได้เปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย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 อิมดาวอีกไม่พอครับไม่พอแล้วก็เล็บ เป้าตรงเป้าตรงไว้ก่อนอุ้ย ทำไมมันยากจังวะขึ้นคีขึ้นคีเร็ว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 ไปไป รอบนี้ชัวร์รอบนี้ชัวร์ ค่อนข้างมั่นใจเดี๋ยวหาเหลี่ยมตรงๆเลยแล้วก็ซัดปึ้งเดียวเลย แม่ง speed เสือกเดินตามทันพลเซอร์กูด้วยโอ้โห ลำบากเลยทีนี้ ได้ปะปกติมันต้องทำฐานกันเอาไว้ไงผมขี้เกียจทำครับเสียเวลา เอาละมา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  เอาเหลี่ยมให้ตรงๆ โอเคตรงบอกวะน่าจะได้แล้วเหลี่ยมนี้ มาเลยรอจัดเลยนะครับทุกคนมันเข้าไปซ่อนพอดี มันเกือบจะสลบอยู่แล้วนะอีกนิดเดียว ซ้ายหน่อย แล้วก็น่าจะขึ้นนิดนึงไกลอยู่เฮ้ยไม่ต้องขึ้นแล้วดาวดาวยิง โดนปะไม่โดนไม่โดน เล็บหน่อยเล็บหน่อยเอาเล็บไปไหลอีกมาเร็ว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 เปลี่ยนอยู่นั่นแหละยิงโดนหัวโอเค เร็วเร็วเร็วโอ้แม่ง พอโดนลูกนึงแล้วแม่งเหมือนโกรธไม่เป็นจับยากกว่าเดิมวะปกติมันไม่มีวิ่งนี่หว่านี่วิ่งเลยอะพอโดนหัวแป๊บแม่งวิ่งใส่เลย เร็ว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 ล่อเข้าไปในนู้นดีกว่าเว้ย เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยโอ้โห ติดอะไรไม่รู้เอาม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 า ขึ้นมาขึ้นมา ต้องให้ต้นไม้นี่ขวางมันได้บอกวะ โอเคตามกูมา ต้องมาจับในนี้ในนี้ได้แน่ โอ้โห สดๆจนกว่า stamina มันจะหมดมันถึงจะช้านะ stamina หมดแล้วทุกคน เอาล่ะลงเลยเร็วเร็วเร็วขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ยิงโอ้โหไม่ทัน บ้าเอ้ยเดินไวสุดๆเมื่อกี้ถ้าไม่ขึ้นน่าจะได้ ไปต่อ ไปต่อไปต่อโอ้ติดติดติดตรงนี้ติดตรงนี้ติด ถ้ามีจังหวะติดเยอะๆมันน่าจะง่ายกว่านี้ ผมว่าผมใช้เสาด้านนู้นดีกว่า โอเค เฮ้ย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 เหมือนได้เหลี่ยมเหมือนได้เหลี่ยม เหมือนจะมีเหลี่ยมเหมือนจะมีเหลี่ยมสักนิดนึง เอาละนี่แหละเหลี่ยมนี้แหละโอ้โหปืนไม่ตรง ถ้าปืนไม่ตรงยิงไม่ได้เร็ว ไปอีกหน่อย stamina มันยังไม่ขึ้น หมุนปืนหมุนปืน นั่นแหละดีเลยเล็บหน่อย เล็บหน่อยดาวหน่อยยิงเร็วอุ้ยกระสุนหมดชัวร์ เดี๋ยวก่อนโอ้โหกระสุนหมดบ้า โธ่ มันเป็นทุลักทุเล ทุลักทุเลแต่ว่าต้องสู้ต้องสู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละหันเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ได้แน่ โอ้โห ไปเล็บอีกแล้วเอายิงสวนโดนโดนปะ เหมือนจะสูงไปครับ เล็บอีกนิดนึงไม่ได้แล้วมาแล้วมาถึงแล้ว โอ้ยมาไวเกิน อ้อมนี้เลยอ้อมนี้เลย เอาเด้ ตามกูมา นี่แหละมุมนี้แหละน่าจะพอได้ยิงครับโอเค เอาละโอ้โหขวาหน่อยยิงโดนโดนเรียบร้อยล่วงเปล่าอีกทีนึงอีกทีนึงป้าบ ไม่ได้ว่ะ ทำไมยังไม่สลบวะเนี่ยอีกทีเดียวครับตอนนี้โอเคหรือต้องรอให้มันแบบเจ็บหัวก่อนถึงจะยิงต่อได้ โอ้โหเราไล่กันมาไกลมากนะครับตอนนี้ speed มันไวสุดๆเลย ตามผมทัน ถ้าใจดีใช้นกยักษ์ โอ้ยฝั่งนู้นตะกะตงตะกะแตนเพียบเอาละตรงนี้แหละ น่าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ ยิงเรียบร้อยสลบ สลบเมือดกว่าจะสลบได้ทุกคน ล่อมาสักไกลเลยตรงนี้มีเคบ้างกว่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปดูดิเผื่อมีเค ส่วนใหญ่มันจะได้จากหินที่อยู่ในทะเลทรายน่าจะไม่มี โอ้ข้างหน้านู้นมี wyvern ด้วยครับ แล้วก็มีไข่ปะตรงนี้น่าจะมีไข่เกิดได้อ๋อ คือเราสามารถที่จะจับนะครับพวก wyvern ได้ในนี้ เดี๋ยวมันมียากันแมลงอยู่นะครับ repellent ผมต้องผลิตมาก่อน ตัวนี้ อุปกรณ์ผมมีนะจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าผมเน่าไปหรือยัง repellent อ๋อมันต้องไปผลิตในครกนี่หว่าโอเค ไม่เป็นไรสำหรับโกเลมนี่เราก็ใช้มันกินเนื้อนะครับ มาลองดู เนื้อเอ้ยไม่ใช่เนื้อดิมันต้องกินหินตัวเนี้ย ลืมพูดผิด เอาละทีนี้ก็ผมเติมหินเข้าไปในโกเลมแล้วนะครับ การ tame ก็น่าจะรอนานหน่อยนะตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยผมจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ผลิตที่ขี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งพร้อมที่ขี่เลยนะครับทุกคนอ่ะ warp กันเลยไป กลับไปที่บ้านเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาในลักษณะของ Last Remote Location ได้ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับเหมือนเดิม โอเคกลับมาถึงแล้วนะครับ ไปดูที่ขี่โกเลมน่าจะผลิตไม่ยาก เพราะมันเรียมทุกเซิร์ฟไว้หมดแล้ว ที่ขี่โกเลมได้พอดี engram craft ได้เลยหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ ขาดหนังนะครับดูดิหนังเป็นไงบ้าง ไม่พอ หนังมันไม่พอไอ้นี่มีติดมาบ้างป่ะ ไอ้นี่ไม่ได้เลยต้องเอาตัวอื่น ตัวนี้น่าจะมีไอ้บาเกตเนี่ย มีไหมมีไหมเอ้าไม่มีอ๋อจำได้ว่ามันวิ่งช้าแล้วก็ไม่ได้ฆ่าใคร <laughs> ลืมไป เดี๋ยวลองดูตัวนี้ตัวนี้เผื่อจะติดมาเฮ้ยตัวนี้มีโอ้โหไม่ได้ไปเยอะจังวะเนี่ยสุดยอด ไปเลยพอละนะครับ เดี๋ยวกลับไปก็น่าจะได้พอดีจะได้ทำไอ้นั่นไปด้วย bug repellent โอเค ทีนี้โกเลมมาเลย จัดมา ระหว่างรอ craft มานี่เลย พิมพ์ผลิต bug repellent ก่อน bug repellent คือตัวนี้ขาด citronal นะครับ citronal หมด เดี๋ยวไปเอาทีเดียวเลย pelt หรือว่า hair ก็ได้ pelt ผมมีอยู่แล้วเติมเข้าไป เดี๋ยวไปเอาแครอทกับมะนาว ไปโอ้ดีที่เราทำแบบสวนปลูกผักเอาไว้ในบ้านขาดอะไรก็ง่ายสบาย ทุกอย่างก็จะเติบโตได้ไวอยู่แล้วเราปลูกไว้เยอะ แครอทอยู่ตรงนี้มีเยอะอยู่ วันก่อนเอามาแล้วแม่งเน่า ต้องรีบใช้พวกนี้ เอามา2แปลงพอนะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเน่าอีกนะครับ ส่วนมะนาวเอามา2แปลงเช่นกัน เสร็จเรียบร้อย น่าจะได้ประมาณ 2-3 ขวดโอ้เดี๋ยวลืมอีกแล้วกูต้องไปผลิตในนุช วิ่ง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  จริงๆขากลับนี่ เราไม่ต้องพาพาราเซอร์ไปก็ได้เพราะว่ามันแบบค่อนข้างช้าว่ะตัวนี้ไปแทนดีกว่ามั้ง นี่ตัวนี้ดีโอเครอพี่ก่อน ทีนี้มาใส่ของนะครับ เติมเข้าไปครกแรกนี่แหละพอ แครอทมะนาวจัดไปได้3ถัง แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรออกบ้างดีวะเอาไว้ตู้นี้น่าเอาออกว่ะเดี๋ยวต้องไปหาที่วาง จริงๆเราเอาไปแค่ถังเดียวก่อนก็ได้เพราะว่าถังเดียวก็กินระยะเวลาหลายวิอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปร้าน location กันเลยครับ ป่านนี้โกเลมก็น่าจะเกือบได้แล้วแหละ กลับมาแล้วโกเลมเป็นไงบ้างครับ โกเลมเพิ่งขึ้นมา 28% กูจะได้เล่นไหม part นี้แล้วก็เมื่อกี้กูลืมที่ขี่ด้วยดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจับตั๊กแตนดีกว่ามั้ง อยากได้ตั๊กแตน เราต้องฉีดยาก่อนนะการที่เราจะจับตั๊กแตนครับ โอเคแล้วก็มันจะมี Dead Worm Horn นะครับที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้ใส่เลข0พร้อมแต่จะลงไปจับลาวาค่อนข้างลำบากนะ ต้องจับตัวที่อยู่ข้างบนครับ อันนี้เอ้ยงูยังสนอยู่ถึงจะมียากันแมลงแล้วบูกับแมงป่องยังสนอยู่เว้ย ยังไงวะ หรือว่าเป็นที่สัตว์ อ๋อเป็นที่สัตว์ชัวร์เลย เราต้องลงมาคนเดียว เดี๋ยวเฮ้ยอันนี้โหดอันนี้สะท้อน damage ไม่เป็นไรเคลียร์ก่อนเคลียร์ได้ พอได้อยู่ นั่นไงตั๊กแตนลุยไฟโอ้โหอันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้ต้องถอยว่ะอุ้ย อย่าพึ่งเดี๋ยว กูก็แรงเหมือนกันเอ้ยนี่ไงกำมะถันถ้าใส่กำมะถันนี่จะดีที่สุดเอ้า ไม่ได้อยู่ในนี้ โอเคนี่แหละของชอบโกเลมนะครับจะทำให้จับง่ายแบบสดๆเติมไปเลย เรียบร้อยของที่มันชอบที่สุดตอนนี้อยู่ในท้องมันเรียบร้อยแล้วรอมันกินครับ อันนี้ลองจากกิบเบิลเลยนะครับเนี่ย ไปต่อเดี๋ยวผมเอาสัตว์ไว้นี่ก่อนผมจะไปคนเดียว ยากันแมลงได้อยู่เดี๋ยวจะลงไปจับมันในลาวานี่แหละ กูว่ากูน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง ถ้าวางเตียงนี้ได้ปะเนี่ย Sleeping Bag ยังอยู่ป่ะวันก่อนที่ผลิตมา ไม่อยู่แล้วนี่ว่าขาดหนังด้วย เดี๋ยวโอ้ไปดูแล้วอุ้ยไอพวกนั้นโดนใหญ่เลย กำลัง passive อยู่ มันจัดการสัตว์เรายิงด้วยมันไม่ได้สนเราครับมันสนสัตว์ ใส่ได้ปะใส่ไม่ได้ ต้องเอาสัตว์ออกมาห่างๆเลยนี่โดน โอเคไป ผมไปคนเดียว ขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นตรงนี้น่าจะพอได้อยู่นะ เอาละครับมาครับ เหมือนแมงป่องมันเห็นผมนะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยแรงใส่อู้เรียบร้อยตั๊กแตนได้แล้วโอ้ขึ้นก่อนไฟติดตูดไฟติดตูดแล้วต้องการน้ำ ไม่มีน้ำด้วย จัดการมัน ให้ตั๊กแตนเคลียร์ก่อนทำไมพวกนี้มันเดินลุยลาวาได้วะสายพันธุ์ลุยลาวาเหรอขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาได้ปะ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยทีนี้ตามมา ด้านนี้เลยเอาเฮ้ยโกเลมได้แล้วนี่หว่าเนี่ยตอนนี้กลายเป็นหินแล้วครับรีวิว เป็นไงทุกคนสุด ทีนี้ตั๊กแตนมาเลยแมนติสนะครับโอ้โหกำลังมันเลยกรู แมนติสอยู่ตรงนี้ เหมือน craft ได้เลยด้วยเนี่ย เดี๋ยวได้เลยปะ ไม่ได้นี่หว่าต้องกลับบ้านไปก่อนโอเคไม่เป็นไรตั๊กแตนเรายังไม่เล่น แต่เดี๋ยวเราจะพาโกเลมนะครับไปเล่นไปลุยลาวาก่อนกลับไปที่เดิมก็คือร้าน remote location มันก็จะ auto ไปที่บ้านอยู่แล้ว แล้วโกเลมอยู่ไหนเนี่ย กลับมาแล้วนะครับโกเลมไม่ได้มาด้วยนะครับตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็ต้องกลับไปอยู่แล้ว ที่ขี่โกเลมพร้อม มา ว้าห่างๆหน่อยเดี๋ยวพวกมันตามมาด้วย แล้วก็เหมือนเดิมร้าน remote location เฮ้ยมันตามกูมาดิ เฮ้ยพวกมึงไปก่อนไปก่อนออกไปก่อนเอาทันปะเนี่ย ทันปะวะ ไม่ทันตั๊กแตนมาด้วย <laughs> ช่างมันแล้วกันให้มันอยู่นี่แหละ แล้ววิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะวิ่งกลับไปตรงนู้นเลย ไม่ใช่นะ ทีนี้เติมนะครับน้ำหนักไปเลยเฮ้ยมันหมุนหน้าได้คล่องเลยนี่หว่าเนี่ย เลือดไม่ต้องเยอะ damage ต้องเยอะๆเดี๋ยว speed ใส่ costume เว้ย จะได้พลิ้วเว้ย เอาไปดูเป็นไงโอ้ยยัง ถึกเลยตัวนี้โอ้โหหน้าตามันถึกขึ้นเยอะนะครับ ถ้าไม่ตายน่าจะเหมือนกันไม่มีอะไรมากโกเลมสามารถฟาร์มหินได้นะครับ ฟาร์ม red ได้ปะ red gem เนี่ยไม่ได้นี่หว่าได้แต่หินเว้ย คลิกขวาเป็นการปาก้อนหินนะโอเคข้างล่างจัดหินให้หน่อยเป็นหินลาวาโอ้ปิว ตายเลยทีเดียวอยู่จัดไปลองลุยดู เฮ้ยโกเลมลุยลาวาได้สบายดังๆทุบไปเลยมาเข้ามาเลยว้าวเวียงสุดยอดเข้ามาเลยเข้ามาเลยให้หมด เข้ามาให้หมดเลยมาเอาให้ตายไม่ สำหรับคนที่ใช้ bug repellent เมื่อกี้จะเห็นแล้วว่าถ้าเอาสัตว์มาด้วยใช้ไม่ได้ ต้องเรามาคนเดียวมันจะ detect ในส่วนของสัตว์เรานะครับ ข้างบนลังไม่เห็นเลยว่ะอยู่นี้ ค่อนข้างมองยากนะครับ stamina หมดแล้วครับตอนนี้เติม stamina ไป 20,000 นะเป็นไง 20,000 โว้ไฟก็ไม่โดนนี่หว่า ไฟก็กันได้ย่าทุบไม่ร่วง โอ้เท่เกินสุดยอดทางไหนได้บ้างวะเนี่ย เดินอ้อมได้ปะเนี่ยโอ้โหตรงนี้มันกันฐานไม่ให้ไปแล้วว่ะเอามาดิ ก็มาดิครับได้อยู่ น่าจะลุยกันได้แค่นี้เพราะไปต่อแล้วมันติดนะครับเอาเป็นว่ายังไงสำหรับ part นี้ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครกดแล้วไม่พอกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนนะทุกคนจะได้รับคลิปคนแรกเม้นแรกยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ